ก็คือจากเดิมที่คราวแล้วสอนไปครับ ก็จะเป็นเรื่อง basic เริ่มต้น แต่พอคราวนี้ครับจะมาสอนเรื่องการนำการเทรดหรืออะไรเงี้ยมาดักมาทำการ backtest เพื่อดูว่าแผนการเทรดของเราอ่ะ มันดีจริงหรือเปล่า บางทีเราคิดว่ามันดี แต่มันอาจจะดีแค่ระยะเวลาหนึ่งพอไปเทรดไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะไม่ดีก็ได้ เราเลยต้องมาพิสูจน์ว่าไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันดีอ่ะมันดีจริง แต่ก็อันดับแรกครับผมอยากให้เพิ่ม symbol ตัวนี้ครับมันเป็น เอส ห้าสิบ ไอ เอฟ ขีด con นะครับซึ่งไอตัวนี้คืออะไร ตัวนี้มันเป็น symbol ที่เอาตัว future ของ เซ็ต ห้าสิบ ครับมาต่อสัญญามาต่อกันเรื่อยๆ เอาสัญญาที่มีสถานะสูงสุดมาต่อกันนะครับ ซึ่งจากเดิม เซ็ต ห้าสิบ ถ้าเป็นของ future ครับ มันมีอายุประมาณหนึ่งปีครับ แต่ว่าเขาจะเล่นกันทุก สาม เดือนเป็นรายไตรมาสอะครับ ดังนั้นถ้าเราใช้ตัว เซ็ต ห้าสิบ ธรรมดาเป็น future ครับ ที่เป็นไตรมาสต่างๆเนี่ย มันอาจจะมีข้อมูลไม่เพียงพอสำหรับการ backtest เราจึงเลือกตัว เซ็ต ห้าสิบ ไอ เอฟ ขีด con ขึ้นมา เพราะมันเป็น continuous อะครับ มันก็เอาเป็นตัวที่เป็นไตรมาสหลักทุกตัวมาต่อกัน ราคามันจะเสถียรมีเสถียรภาพอะครับ โอเค วิธีการเปิดตัวนี้ขึ้นมาก็ก็เหมือนเดิมครับ กด Ctrl U แล้วก็มาเลือก เซ็ต ห้าสิบ ไอ เอฟ Con เนี่ยครับ แล้วก็กด double click ให้มันโชว์ครับ มันจะโชว์ตรงหน้า Market Watch ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูในนี้ครับ ก็กด Ctrl U ถ้าเรากด Ctrl U ไม่ได้ ให้ลองคลิกตรงเนี้ยครับ คลิกขวาแล้วเลือก Symbol อะครับ หรือว่าถ้าใครหาหน้า Market Watch ไม่เจอ Market Watch จะอยู่ตรงเนี้ยครับ กดอันนี้ก็ได้ หรือว่ากด Ctrl M ก็ได้ครับ แล้วก็ตรงเนี้ยครับ กด double click ให้มันโชว์ ต่อไปคือวิธีใส่ Smart Port นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีเบื้องต้นเดี๋ยวผม ก็คือเราต้องเปิดตัว Navigator ขึ้นมาให้ได้ก่อน Navigator เปิดยังไง เปิดตรงนี้ครับ หรือ Ctrl N มันจะเป็นตัวที่มันบอกว่า Account เรา หรือบอก Indicator บอก Expert Advisor ต่างๆ ครับ วิธีใส่ก็คือให้ให้ตกกดตรง Expert Advisor ก่อนนะครับ ให้กดบวกขึ้นมา มันจะมีขยายขึ้นมา แล้วก็ double click หรือลากลากเข้าไปในกราฟก็ได้ครับ ได้ทั้งสองวิธีเลย double click เสร็จจะขึ้นหน้าจอนี้มาครับ เราสามารถกดโอเคได้เลยนะครับ ก็คือหน้าหน้าอื่นไม่ต้อง setting ก็ได้ครับ เพราะว่าเหมือนเขามีค่า default set ให้อยู่แล้วครับ ก็คือ double click มากดโอเคได้เลย กดโอเคเสร็จเขาจะเป็นหน้าเป็นข้อตกลงให้กดยอมรับนะครับ ก็มุมซ้ายล่างกด I accept แล้วก็ accept ได้เลย พอกดเสร็จปุ๊บ มันจะมาหน้านี้ครับ อันนี้ครับเบื้องต้นเราสามารถปิดปิดตรงฝั่งซ้ายได้ครับ เพราะบางทีไซส์จอครับ มันอาจจะเล็กไป มันอาจจะเห็นไม่ชัดอะครับ มันอาจจะเห็นไม่เต็ม เราปิดฝั่งซ้ายทิ้งได้เลยนะครับ ปิดโดยกากบาท หรือว่าจะปิดตรงกด Control ถ้าเป็น Market Watch ก็ Control M ครับ เพื่อปิด หรือ Navigator ก็เป็น Control N เป็น M กับ N นะครับ หรือว่ากดกากบาทก็ได้ครับ เดี๋ยวกดกากบาท เปิดกราฟ ก็คือกดตรงนี้ครับ Market Watch บนมุมซ้ายบน ให้เราคลิกขวาตรง เซ็ต ห้าสิบ ไอ เอฟ Con เนี่ยครับ แล้วกด Chart Window ครับ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ พอขึ้นหน้าต่างนี้เสร็จเราค่อยลาก Smart Port เข้าไปอะครับ ก็ซ้ายสุดครับ Account Info จะบอกว่าตอนนี้พอร์ตเราสถานะเป็นยังไง มีเงินเท่าไหร่ Equity เท่าไหร่ ที่เคยสอนไปนี่แล้วครับ เรื่อง Equity เรื่อง Margin ว่าจะเปิดได้ตอนนี้ใช้ Margin เท่าไหร่ E Margin ก็คือจะเปิดได้เท่าไหร่ แล้วก็มีฝากถอนกำไรขาดทุนธรรมดา ก็คือเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เราสามารถจากเดิมครับ คนที่เขาจะ เขียนบอทขึ้นมาหรือเขียน อี เอ ขึ้นมาครับ เราอะต้องไปฝึกเขียนโค้ดต่างๆ ก็คือแต่แต่ละโปรแกรมอะครับก็ใช้โค้ดไม่เหมือนกันในการเขียน ตัวนี้ครับเขาอะคิดที่ขึ้นมาเพื่อว่าจะทำให้คนที่เขียนโค้ดไม่เป็นเลยเนี่ยสามารถสร้างบอทเองได้ โดยที่ไม่ต้องเรียนรู้โค้ดอะไรเลย โดยที่ว่าเราจะกดเลือก indicator ได้เลยว่าเราต้องการ indicator ไหนมาใช้การส่งคำสั่งซื้อขายนะครับ ถ้าเรากด indicator ในห้อง logic list A ครับ มันจะขึ้นมาให้เลยเป็น indicator ที่เรารู้จักกัน อย่าง Moving เอฟ เอ ก็เป็น Moving Average จะเป็น I I ที่รู้จักกันหรือ เอ็ม เอ ซี ดี อะไรครับ พวกนี้ครับเป็น indicator พื้นฐานที่เรารู้จักกัน หรือสามารถสร้างเป็นแท่งเทียนก็ได้ ก็คืออยากให้กำหนดว่าแท่งเทียนเนี้ยถ้าเกิดแท่งเทียนแบบนี้เราจะส่งคำสั่งซื้อขาย หรือจะกำหนดด้วยราคาก็ได้ ก็คือเขาจะมีให้เลือก มันจะมีให้กดตรงนี้ได้ ถ้าสมมติเราไม่เข้าใจว่า I L V H V เนี่ยคืออะไร มันก็จะบอกว่าใช้เงื่อนไขอะไรในการซื้อขาย ก็คือทุก indicator จะมีบอกหมดเลยครับตัว robot นะครับ ก็คือเราสามารถตั้งชื่อ robot ของเราได้ว่าเป็นชื่ออะไร เพราะว่าเราอาจจะมี robot เยอะครับ แล้วพอส่งคำสั่งเนี่ยมันส่งคำสั่งว่า robot หนึ่งทำงานซื้อขาย เราจะได้รู้ว่า robot ไหนเราทำงานครับที่มันส่งคำสั่งมา แล้วก็อันนี้ก็เป็น initial deposit ก็คือเงินตั้งต้น สมมุติไอ้นี้ robot เราตั้งเป็นเบอร์หนึ่งก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เงินตั้งต้นลองสักแสนหนึ่งก็ได้ครับ ลองสักแสนหนึ่งหรือว่าตามที่ใส่ได้เลยครับแสนต่อมา cash balance เนี่ยครับมันคือเงินสดจะให้จะให้เราจะให้ robot ตัวนี้ถือเงินสดเท่าไหร่ แล้ว A balance กับ B balance ก็คือ บอท A ให้ให้ใช้เงินเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์บอท B ใช้เท่าไหร่เนี่ยสามารถกำหนดได้เลยถ้าสมมติเรากำหนดแค่ logic เดียวคือ logic A เราสามารถใส่ A ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับพอมุดพอเราใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตรง balance ในโร robot A ครับมันขึ้นมาแสนหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ใน robot A balance ก็จะไม่มีครับ แล้วก็สามารถ rebalance ได้ด้วยครับตัวนี้ครับ สมมุติว่าเราสามารถกำหนดว่าถ้ากำไรเท่าไหร่หรือขาดทุนเท่าไหร่เนี่ยให้มันปิดบทเลยก็ได้ เพื่อที่มันจะได้ rebalance พอร์ตว่าให้ สมมุติว่าไอ้เรื่องกำไรขาดทุนเท่าไหร่เนี่ยครับมันจะมีเกิดการที่ว่า A กำไร B ขาดทุนทำให้สัดส่วน A กับ B ครับมันอาจจะไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างที่เราสมมติตอนแรกเราตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับถ้า A กำไรเยอะ แล้ว B ขาดทุนเยอะครับสัดส่วนอาจจะกลายเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ ก็ได้ การที่มี rebalance นะครับมันทำให้ เราคงสถานะคงสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์พอร์ตครับให้มันเท่ากันได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเราไม่ rebalance เลย มันอาจจะกลายเป็น A เจ็ดสิบ B สามสิบอะครับ แล้วสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการลงทั้งคู่อย่างละห้าสิบมันจะไม่เป็นตามที่คาดหวังนะครับกำไรขาดทุนเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นบาท หรือกำหนดเป็น trailing profit ได้กำหนดเป็นช่วงเวลาได้ อันนี้ อันนี้สมมติเป็นบอทตัวเดียวก่อนแล้วกันครับ เป็น A ร้อยแล้ว B ห้าสิบอันนี้ครับต้อง symbol setting ครับ symbol setting ครับ เราต้องเลือก symbol ที่เราทดสอบอะครับอันเมื่อกี้ที่ให้เลือกก็เป็น เซ็ต ห้าสิบ ไอ เอฟ con เราก็กด เซ็ต ห้าสิบ ไอ เอฟ con ครับ เราเราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ พอกดติ๊กถูกเสร็จนะครับ ให้กดเลื่อนไปทางซ้ายได้เลยนี่ครับ พอกดเสร็จครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้ครับ เซ็ต ห้าสิบ ไอ เอฟ con เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็น Open กับ Close หรือจะเปิด Open อย่างเดียว หรือ Close อย่างเดียว Close อย่างเดียวเนี่ยมันกรณีที่ว่าเราเป็นคนเปิด เราให้ robot ปิด แล้วเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มัน long หรือ short หรือให้ลองทั้งทั้ง long ทั้ง short ได้ อันนี้ก็เป็นค่า default ไปครับ ก็เลือกเป็น open กับ close แล้วก็ long and short ไป แล้วก็ปิดหน้าต่างได้เลยครับ อันนี้เบื้องต้นที่จะให้ลองทดสอบดูก่อนที่ดูง่ายๆครับ ก็เลือกเป็น เอ็ม เอ cross อะครับ อันอันนี้ถ้าถ้าเป็นเป็นหนึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ จะได้ดูง่าย อันนี้เบื้องต้น อันนี้เป็นเป็นที่สอนให้ดูครับ เป็นหนึ่งชั่วโมง แล้วเป็นค่า default เลยก็ได้ครับ เป็น default จะเป็น สิบ period เป็น เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ เราก็เลือก open buy เป็นข้อสองครับติ๊กถูก close buy ก็ข้อสอง เอ็ม เอ cross price open sell ก็เป็น เอ็ม เอ cross price ครับ close sell ก็เป็น เอ็ม เอ cross price ถ้าถ้าเราเช็คเช็คดูเงื่อนไขครับว่ามันเงื่อนไขเหมือนกันหรือเปล่าตรงนี้พารามิเตอร์ครับ ถ้าไม่เหมือนกันให้ปรับให้เหมือนกันครับ มันจะได้สอดคล้องกัน แต่ปกติครับ ถ้าค่า default เหมือนกันหมดครับ มันไม่ต้องแก้อะไร จะเป็น หนึ่ง ชั่วโมง สิบ period แล้วก็ อี เอ็ม เอ แล้วก็เป็น apply to close ถ้าเรากดปิดเนี่ยครับ ถ้าเรากดย่อส่วนครับ มันจะขึ้น open buy ก็เป็น เอ็ม เอ cross price close buy เอ็ม เอ cross price open sell เอ็ม เอ cross price close sell ก็ เอ็ม เอ cross price ครับ ต่อไปนะครับ setting order buy ครับ ตรง volume ใส่ใส่หนึ่งก่อนก็ได้ครับ เพื่อ test อันนี้ setting order sell ก็เป็น volume เป็นหนึ่งครับ ก็คืออันนี้อธิบายเพิ่มก็คือเราสามารถกำหนด max order ได้ สมมติเราอยากให้มันส่ง order หลายไม้อย่างเงี้ยครับกำหนดได้เลย หรือว่าจำ volume มากกว่านี้ก็ได้กำหนด stop loss take profit trailing stop อันนี้กำหนดได้หมดเลยครับ แล้วก็ตรง setting list ครับ มันสามารถกำหนดได้ว่า สมมติว่าเราเปิด order เนี่ยครับมันสามารถกำหนด symbol ได้ แล้วก็เป็น sleep mode after open หรือ close ก็คือสมมติว่าเปิดไปแล้วอ่ะให้บอทหยุดทำงานสักกี่นาทีก่อนก็ได้ หรือปิดไปแล้วให้บอทหยุดทำงานก่อนบางทีครับไอ้ไอ้นี้มันดีตรงที่ว่าตรงตรงปิดอะครับมันดีตรงที่ว่าถ้าสมมุติเราขาดทุนติดติดต่อกันหลายครั้งเนี่ยแล้วมัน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 ผิดทางไปเรื่อยๆแล้วระบบเราเป็นเข้าไวออกไวอะครับ ถ้าสมมติเป็นขาลงครับ แต่ระบบเราอะมันมองขึ้น มองขึ้นเสร็จเราเปิดเราเปิด long เสร็จ แล้วมัน stop loss ออกมา แล้วมันก็เปิดใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยอันตัวเนี้ยจะมาช่วยเราได้ หรือจะกำหนดได้ว่าถ้าเราขาดทุนเกินเท่านี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ให้หยุดบอทได้เลยครับหรือกำหนดดอดาวได้ หรือกำหนดว่าขาดทุนหลายครั้งติดต่อกันก็ปิดได้ครับ ก็หลังจาก setting อันนี้เสร็จนะครับ ก็อย่าลืมมาดู setting order buy กับ order sell นะครับ ว่าให้ตั้งเป็นหนึ่งแล้วก็พอตั้งเสร็จอะครับ ให้กด save for backtest ครับ มันจะขึ้นตรงนี้มาขึ้น pop up มาครับ ว่าระบบได้บันทึกการตั้งค่าสำหรับ backtest แล้วครับ พอตั้งพอกดเรียบร้อยแล้วครับ ให้เรากดตรงเนี่ยครับ ตัวนี้แว่นขยายหรือ Ctrl R ก็ได้ครับ เป็น Strategy Tester ครับ ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมช้าลงหน่อยให้ครับ ก็คืออันแรกครับ เลือก Smart Port หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เพื่อที่ว่าไอเนี่ยไอ อี เอ เนี่ยไอตัวที่เราทดสอบครับ มันได้ลิงก์กับตัว Smart Port ที่เรา Save for Backtest มา Symbol ก็เลือก Set ห้าสิบ ไอ เอฟ ขีด Con Period ก็เป็นหนึ่งชั่วโมงครับ โมเดลเป็น Control Point ครับ เพราะว่ามันจะไวกว่า หรือว่าถ้าเราอยากทำละเอียดขึ้นนะครับ เป็น Every Tick ก็ได้ แต่ว่าเบื้องต้นแนะนำเป็น Control Point ครับ ช่วงวันที่อาจจะเป็นตั้งแต่ เดี๋ยว test ตั้งแต่ต้นปีก็ได้ครับ วันที่หนึ่ง หนึ่งเดือนหนึ่ง ก็ถ้าสมมติกดฟอร์มแล้วมันเป็นวันที่ไกลๆครับ เราสามารถกด today ได้ แล้วก็มาเลือกย้อนกลับไปวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง ก็ to ก็ถึงวัน today ก็ได้ครับ แล้วก็ตรงติ๊กตรง visual mode นะครับ visual mode คืออะไร visual mode คือตัวที่จะแสดงให้เราเห็นตอนเรา backtest ครับ บางทีอะครับ เราอาจจะไม่ต้องการดูกราฟตอน test ก็ได้ หรือบางคนก็อาจดูกราฟตอน test ว่าไอ้ logic ที่เราเขียนมามันถูกต้องไหม ก็ต้องเปิด visual mode เพราะ visual mode มันจะแสดงกราฟแท่งเทียนให้เราดูเลยครับว่า ตอนนี้มันเปิดสถานะอะไร แล้วมีอะไรอยู่เปิดตอนไหนที่ตรงไหนครับ ตรง visual mode จะแสดงเป็นกราฟแท่งเทียนให้ แล้วก็ตรง expert property นะครับ อันนี้ครับ ให้กำหนดเป็นหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนครับ แต่ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นไทยบาทนะครับ ถ้าไม่กำหนดเป็นไทยบาทจะไม่สามารถ run ได้ ตรงนี้ครับ ถ้าถ้าเรา dropdown จะไม่มีไทยบาทครับ ก็ให้ทุกคนพิมพ์ได้เลยครับ ก็คือวิธี backtest ครับ ก็ถ้าสมมุติเราตั้งค่านี้เสร็จนะครับ เราลองกด start ได้เลย เดี๋ยวขอย้ำนิดนึงครับ ตรง Visual Mode ลองปรับเป็นช้าสุดก่อนก็ได้ครับ จะได้ช้าๆหน่อยจะได้วันสักกลางๆ จะได้ไม่ไวมาก พอกด start เสร็จมันจะมาหน้านี้ครับก็เป็นหน้านี้ไหมครับ เราสามารถกด stop มันได้ครับตรงนี้ครับ stop เพื่อหยุดการทำงานของมันเฉยๆครับ stop กัน Visual Mode ครับกด stop เสร็จตรงหน้านี้ครับ เราสามารถตกแต่งกราฟได้ จะเปลี่ยนเป็นแท่งเทียนกดแท่งเทียนข้างบนเนี่ยครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสีแท่งเทียนให้เป็นเหมือนที่เราสอนไปครับ ก็กด เอฟ แปด หรือกดคลิกขวา property ก็ได้ครับ เปลี่ยนตรง bar up เป็นสีเขียว bar down เป็นสีแดง blue ก็เป็นสีเขียวเหมือนกัน candle เป็นสีแดง มันได้เป็นแท่งเทียนที่เราคุ้น อาจจะก็เอาขีดออกก็ได้ครับ เพื่อเพื่อความสบายตา แล้วก็เมื่อกี้ที่เราทดสอบกับเราใส่ตรง indicator เป็น moving average ครับ เราสามารถกดเนี่ยครับตัว F เนี่ย F บวก แล้วก็เลือก moving average เพื่อที่จะใส่ moving average ใส่ในกราฟครับ เราได้รู้ว่าไอ้ logic ที่เราตั้งมา มันถูกไหมไปต้นเราใส่สิบครับ เอ็ม เอ method แล้วก็เป็น exponential เป็น อี เอ็ม เอ ก็คือนะครับพอกดโอเค ก็คือเงื่อนไขที่ใส่มาเมื่อกี้ครับ ค่าเบื้องต้นนะครับ มันก็คือว่าถ้าราคาตัดเส้น อี เอ็ม เอ สิบวันขึ้น เพราะครับสิบสิบชั่วโมงเราเป็นเป็นชั่วโมงหนึ่ง ถ้าตัดเส้นหนึ่งชั่วโมงขึ้นเนี่ยครับ เราจะเปิด long ก็คือ buy และถ้าตัดลงเราก็เป็น short หรือ sell ครับ พอตั้งค่าตัวนี้เสร็จนะครับ เราสามารถกลับมาดูได้ก็คือกดตัวนี้เหมือนเดิม เพื่อที่จะดูว่าแท่งเทียนที่มันขยับอะครับ มันตรงตามเงื่อนไขของเราไหมที่เราตั้งมาครับ เนี่ยครับจะเห็นว่าราคามีการตัดลงมาครั้งหนึ่งตัดลงมาสองสองครั้งแล้วแต่ว่ามันยังไม่เปิด short ก็คือระบบจะเปิดก็ต่อเมื่อว่า ปิดเต็มแท่งครับ แล้วราคามันหลุดนะครับ อย่างแท่งเนี้ย พอมันปิด พอมันหลุดเส้นลงมาครับ แล้วมันปิดเต็มแท่งครับ เราจะเปิดสถานะในแท่งถัดไป อันนี้ครับเป็นวิธีการเช็ค logic ของเราว่าไอ้ที่เราตั้งมามันถูกหรือเปล่า แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ว่าราคาหรือแท่งเทียนครับ ปิดเหนือ ปิดเหนือเส้นเนี้ยครับ มันจะกลับหน้าเป็น buy ในแท่งถัดไป ก็คือถ้าอนาคตถ้าน้องเอาไปใช้ครับ น้องอาจจะใส่ indicator อื่นที่น้องทดสอบครับ หรือสนใจครับ เพื่อมาเช็คได้ ว่าไอ้มันทำทำทำงานถูกต้องไหมอะไรครับ หรือบางคนอาจจะเขียนโค้ดนะครับ อันนี้สำคัญเลยเพราะว่ามันต้องมาเช็คหลายรอบว่าเฮ้ยมันทำงานถูกต้องไหมหลังที่เราสิ่งที่เราคิดนะครับ หรือถ้าใครไม่อยากดู สามารถกด skip to ได้นะครับ ตรงนี้ครับ skip to มันก็จะไม่กราฟก็จะหยุดเลย แล้วมันก็จะเลื่อนไปยาวจนจบ ก็คือหรือถ้าไม่อยากดูเลยอ่ะ เรากดปิด Visual Mode ได้เลยครับ ตั้งแต่เริ่มมันก็จะไม่เห็นการขยับแบบนี้ให้ดูแต่แรกครับ พอพอเสร็จแล้ววิธีดูว่ามัน run เสร็จแล้วครับ มันจะมีเสียงขึ้นมาทุกคนจะได้ยินเสียงติ๊ดตึงขึ้นมาครับ แล้วตรงนี้จะเป็นปุ่มถัดมันชื่อว่า start ก็วิธีดูครับ เราอาจจะเลื่อนขึ้นมาข้างบนก็ได้ครับ เพื่อได้เห็นชัดครับ จะมี result result จะบอกว่าไอ้คำสั่งเราเนี่ยส่งไปตอนไหน เวลากี่โมง เป็น sell หรือเป็นไร type เป็น sell หรือ close หรือเป็น buy เป็นออเดอร์ที่เท่าไหร่ แล้วก็ขนาดของสัญญาคือไซส์แล้วก็ price แล้วก็ถามว่ามี stop loss take profit ไหม อันนี้เราไม่ได้ตั้งเลย แล้วตอนจบกำไรหรือขาดทุน แล้วให้ดูbalance นั้นปัจจุบันครับก็คือเริ่มหนึ่งแสนตอนนี้มีเท่าไหร่ จะเห็นว่าตอนจบเนี่ยครับเขาจะบอกว่าตอนจบเนี่ยสุดท้ายแล้วเราเหลือเงินอยู่ เก้าหมื่นหกพัน นะ แล้วก็สามารถดูกราฟต่อไปเป็นกราฟให้ดูครับ การเติบโตของ Equity ว่าเป็นยังไง แล้วก็ให้ดูreport ครับว่าจะบอกกำไรขั้นต้นขัด แล้วก็เน็ตแล้วขาดกำไรหรือขาดทุนเลยครับจะคล้ายคล้ายๆ เอ็ม คิว แอล ไฟว์ เลยครับ ก็คือพอเราทดสอบมันเนี่ยเราสามารถเอาค่าสถิติเนี้ยมามาคิดต่อว่าโมเดลเราอ่ะเป็นยังไง อย่างอันเนี้ยครับเราเห็นแล้วมันขาดทุน มันไม่ work ครับ เราอาจจะไปปรับแต่งเปลี่ยนพารามิเตอร์ต่างๆ หรือเปลี่ยน time frame หรือถ้ามาเปลี่ยนแล้วไอ้ตัว indicator เนี้ยเราคิดมันไม่ work กับเราเราอาจจะเปลี่ยน indicator เลย หรือเราอาจจะเปลี่ยนเทรดใน symbol อื่น ที่มันเหมาะกับตัว indicator นี้มากกว่าเลยครับ ก็คือถ้าถ้าถ้าสมมติน้องจะเอาไปเล่นนะครับ น้องก็สามารถเปลี่ยนได้เลยครับตรง logic อะครับ logic ตรง Open Buy กับ Close Buy เนี่ยไม่เป็นต้องเปิดตัวเดียวกันก็ได้นะครับ เราสามารถเปิดด้วยเงื่อนไขหนึ่งปิดด้วยเงื่อนไขอื่นได้ครับ แล้วก็ Open Sell เนี่ยก็จะเปิดด้วยเงื่อนไขอื่นก็ได้ครับ ไม่มีไม่ไม่ไม่ได้fix อะไรครับ เป็นอิสระต่อกันหมดเลย หรือไอ้ตรง close buy close sell เนี่ยเราไม่ต้องตั้งก็ได้ เราไปตั้งเป็น ที พี stop loss ก็ได้ครับ take profit stop loss ครับ หรือเราจะมีสอง robot ก็ได้ให้เป็น A กับ B A กับ B เนี่ยเทรด symbol เดียวกันก็ได้ หรือเทรดคนละ symbol ก็ได้
แล้วอย่าลืมคอยติดตามวิธีการใช้งานแพลตฟอร์มต่าง ๆ และเครื่องมือได้ที่นี่นะครับ